ก็รู้สึก ดีใจนะครับ ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้เข้าชิงคมชัดลึกอวอร์ดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม
มากันที่พระเอกหนุ่มขวัญใจสาวเล็กสาวใหญ่ อย่างหนุ่มต่อธนภพที่ต้องบอกครับว่าหนุ่มคนนี้นั้นตั้งแต่เข้าวงการบันเทิงมา ก็มีรายชื่อติดโผเข้าชิงในสาขาต่างๆของงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดอย่างต่อเนื่อง ซึ่งงานประกาศรางวัลในครั้งที่ 16 นั้น หนุ่มต่อก็กวาดรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมในสาขาละครโทรทัศน์ไปครอง ซึ่งในงานประกาศรางวัลในครั้งที่ 17 หนุ่มต่อก็มีรายชื่อถูกเสนอเข้าชิงในสาขา Popular Vote กับนักแสดงนำชายยอดนิยมที่เข้าชิงกับเพื่อนๆในวงการอีก 4 ท่าน ที่แฟนๆนั้นได้เลือกกันเข้ามามากที่สุด 5 อันดับ และเมื่อหนุ่มต่อทราบครับว่าตัวเองนั้นได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิง ก็ฝากคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักมาขอบคุณแฟนๆกันด้วย
สวัสดีครับ ผมต่อธนภพ ลีรัตนขจรนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็รู้สึก ดีใจนะครับ ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้เข้าชิงคมชัดลึกอวอร์ดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม แต่ว่าปีนี้ก็เป็นในสาขานักแสดงชายยอดนิยมนะครับ ยังไงก็ขอฝากทุกๆคนฝากให้กำลังใจ ฝากช่วยเชียร์ ฝากช่วยโหวตกันด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับปีนี้นะฮะก็คิดว่าน่าจะมีผลงานทั้งภาพยนตร์แล้วก็ละครให้ได้ติดตามกัน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็อยู่ในสถานการณ์โควิดด้วย ก็ถือโอกาสฝากถึงทุกคนเลยแล้วกันนะครับผมช่วงนี้ก็ใครที่ work from home เป็นกำลังใจให้นะครับผมใครที่เรียนออนไลน์เหมือนกันเป็นกำลังใจให้ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วย ออกไปไหนใส่แมสล้างมือกันบ่อยๆ แล้วก็อย่าลืม social distancing กันนะครับ
สำหรับแฟนๆของหนุ่มต่อนั้นก็ยังสามารถส่งกำลังใจให้กับหนุ่มต่อและศิลปินที่ชื่นชอบกันได้ในสาขา Popular Vote ซึ่งโหวตกันได้ตั้งแต่วันนี้ ยาวไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคม 2564 แล้วเจอกันในงานคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 17 นะครับ